รัชกาลที่ 6 ทรงบันทึกทอดพระเนตรปาฏิหาริย์พระปฐมเจดีย์สว่างโพลงทั้งองค์ กว่า 60 ชีวิตเห็นปาฏิหาริย์พระปฐมเจดีย์ที่นครปฐมสว่างโพลงทั้งองค์รัชกาลที่ 6 ทรงบันทึกและจดหมายกราบทูลซึ่งรัชกาลที่ 5 ก็ทรงตอบว่าเคยทอดพระเนตรสองครั้งเช่นกัน เหตุเกิดเมื่อวันที่ 24 ตุลาคม ปี 2452 สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธ รัชกาลที่ 6 ทรงบันทึกไว้ในจดหมายเหตุรายวันว่า เห็นอัศจรรย์ที่พระปฐมเจดีย์วันอาทิตย์ที่ 24 คืนวันนี้ได้แลเห็นสิ่งมหัศจรรย์บังเกิดขึ้นที่องค์พระปฐมเจดีย์ในคืนวันนี้เมื่อกินเช้าแล้วเพราะเป็นวันอาทิตย์จึงนัดกันประชุมเล่นชิงนางกันที่โรงโขนเป็นอย่างพร้อมเพรียงกันดีทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ครั้นเวลา 2 ยาม 55 นาทีนายวรการมาชวนให้ไปดูพระปฐมเจดีย์จึงได้แลเห็นว่า องค์พระเจดีย์มีเป็นแสงสว่างโพลงไปทั้งองค์ เหมือนตามไฟแต่สีเป็นสีคล้ายหิ่งห้อยผู้ที่อยู่ด้วยกันในที่นั้นได้แลเห็นด้วยกันทุกคน ครั้นเอากล้องส่องก็ยิ่งแลเห็นถนัดขึ้น มีประดุจเปลวต่อจากยอดขึ้นไปอีกทีหนึ่ง เมื่อก่อนที่จะเห็นรัศมีนี้ฝนได้ตกแต่ขณะที่แลเห็นนั้นฝนหายแล้วและเวลานั้นเดือนจวนตก ถ้าแม้จะลองอธิบายไปตามวิชาอย่างใหม่ ก็คงจะมิได้แต่ว่าองค์พระปฐมนั้นเปียกฝนอยู่ พอแสงเดือนทอพอเหมาะจึงทำให้เห็นเป็นรัศมีโพลงไปเช่นนั้น แต่ทางด้านตะวันตกซึ่งเป็นด้านที่เห็นได้จากสนามจันทน์นี้ ยังหาได้ประดับกระเบื้องไม่และปูนก็เก่าจนดำเพราะฉะนั้นไม่น่าจะทำให้แสงเดือนจับเป็นเงาขึ้นเช่นนั้นได้ ดูกันอยู่เป็นนานจนเวลา 7 ทุ่ม 12 นาทีรัศมีตอนบนคือตั้งแต่ยอดมงกุฎจนหมดปล้องฉอในจึงวูบหายไป ต่อนนั้นมาอีกก็ประมาณกึ่งนาทีตอนที่คอระฆังจึงหายไปได้สังเกตดูแสงเดือนยังสว่างดีไม่มีเมฆบังเลย บรรดาผู้ที่ดูอยู่ที่นั้นต่างพากันร้องว่าขนลุกขนพอง ใจคอชอบกลเหลือที่จะอธิบายได้ พอเราชักชวนให้นั่งไหว้และสวดอิติปิโส จึงไหว้และสวดอย่างพร้อมเพรียงกัน และเชื่อว่าในใจรู้สึกคลายกันทั้งนั้น คือว่าได้เห็นสิ่งมหัศจรรย์อันหนึ่ง ซึ่งจะไม่ลืมได้อีกก็เลย และนับว่าเป็นบุญจริงๆ ที่ได้เห็นนึกเวทนาผู้ที่มาด้วยแต่ไปนอนเสียก่อนจึงมิได้แลเห็น ได้ลงพร้อมกันว่าควรมีการฉลองจึงได้สั่งให้เตรียมการฉลองพรุ่งนี้กับมะรืนนี้รวมเป็น 2 วันพอเป็นเครื่องเฉลิมศรัทธา วันจันทร์ที่ 25 รัชกาลที่ 6 ทรงจดรายนามผู้ที่ได้เห็นมหัศจรรย์เมื่อคืนนี้ ทั้งหมด 68 คนได้แก่พระองค์เอง นายวรการบัญชา เทียบ หม่อมหลวงเฟื้อ หม่อมหลวงฟื้นบุตรพระยาประสิทธิศุภการ หม่อมราชวงศ์ละม้าย หลวงอภิรักษ์ราชฤทธิ นกยูง หม่อมเจ้าฉัตรวลิตในกรมหมื่นพรหมวรานุรักษ์ หลวงพิทักษ์มานพ น้อย หม่อมเจ้าแววจักรในกรมหมื่นอนุพงษ์จักรพรรดิ นายเดชบุตรนายศิลป์เป็นต้นนอกจากนี้ยังมีคนที่อยู่ในเมือง เช่นคนจีนที่ทำงานที่ศาลารัฐบาลซึ่งอยู่ทางทิศตะวันออก คนที่ตลาดบางคนซึ่งอยู่ทางทิศเหนือ ก็เห็นปาฏิหาริย์พระปฐมเจดีย์เช่นกัน ซึ่งต่างก็ถามกันว่าเป็นเพราะอะไรกันแน่ ถ้าคิดว่าเป็นเพราะแสงจันทร์แสงก็ควรจะเห็นเพียงด้านเดียว หรือหากคิดว่ามีแร่ฟอสฟอรัสทำให้เรืองแสงขึ้นได้ ฟอสฟอรัสก็ต้องถูกแดดเผาอย่างน้อยตลอดวันก่อน จึงจะมีเรืองแสงแต่วันที่ 24 ตุลาคม เป็นวัน 10 ค่ำเดือน 10 ปีระกาเอกศกจุลศักราช 1271 ฝนตกตลอดวันและก่อนหน้านั้นก็ตกอยู่ 3 วัน 3 คืนประเด็นว่าเป็นเพราะฟอสฟอรัสจึงไม่น่าจะเป็นไปได้ การอธิบายเรื่องนี้จึงดูเหมือนสุดวิสัย และเคยเกิดมาก่อนหน้านี้แล้วคือในรัชกาลที่ 4 ครั้งหนึ่งจากนั้นมาก็มีการพูดกันว่าได้เห็นของประหลาดที่พระปฐมเจดีย์อยู่เป็นรายๆแต่ไม่ปรากฏแจ่มแจ้งและไม่ได้เห็นพร้อมๆกันมากเท่าคราวนี้จึงเป็นที่น่าปลื้มอยู่บ้างที่ได้เห็นเป็นขวัญตา ส่วนการทำบุญที่ทรงมีพระราชดำรัสนั้น ในวันที่ 25 มีการสวดมนต์ฉลองพระปฐมเจดีย์และเดินเทียน เวลาพลบค่ำและวันที่ 26 มีการทำบุญเลี้ยงพระเพลโดยมีข้าราชการและประชาชนมาร่วมด้วย ตอนค่ำมีละคร วันที่ 27 ตุลาคมรัชกาลที่ 6 เสด็จพระราชดำเนินกลับกรุงเทพมหานคร ทรงเฝ้าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรงบันทึกว่า เวลาค่ำเศร้าไปเฝ้าที่อัฐนอจันหน้าพระที่นั่งอภิเษก รับสั่งถึงเรื่องพระปฐมเจดีย์ปาฏิหาริย์ว่าตามที่เราได้เห็นและมีจดหมายกราบบังคมทูลมานั้น เหมือนที่ได้ทอดพระเนตรเห็นเองไม่มีผิด รับสั่งว่าแสงสว่างนั้นผู้ที่ฟังแต่เล่ามิได้เห็นเองจะนึกไม่ได้เลยว่าสว่างเพียงไร คงคอเนผิดเข้างอน้อยไปทั้งนั้นการที่เป็นเช่นนั้นจะเป็นด้วยเหตุใดก็เหลืออธิบายทรงทราบว่าสว่างขึ้นได้เช่นนั้นเท่านั้นเป็นคราวที่ทูลกระหม่อมก็ได้เคยทอดพระเนตรไร้เห็น ถ้ามิฉะนั้นเราเล่าจะไม่สู้มีคนเชื่อนัก ต่อมาในวันที่ 28 ตุลาคมพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระราชหัตถเลขาตอบเรื่องพระปฐมจีปาฏิหาริย์ว่า เรื่องพระปฐมเจดีย์กระทำปาฏิหาริย์ตามลักษณะที่เล่ามานี้ ช่างไม่มีผิดกับที่เคยเห็นสองคราวแต่สักนิดหนึ่งเลยเวลาที่ได้เห็นนั้นคนมากยิ่งกว่าที่นับมาเวลาเพียงยามเดียวกำลังเสด็จออกคนเฝ้าแน่นๆอยู่ก็ได้เป็นเช่นนี้เห็นปรากฏด้วยกันหมดจึงได้มีเรื่องตรวจตราซึ่งปรากฏอยู่ในหนังสือเจ้าพระยาทิพากรวงศ์พ่อเศร้าใจชัดเจนลักษณะที่เล่านั้นเป็นอย่างไร และเชื่อว่าได้เป็นเช่นนั้นจริงเพราะเคยเห็น แต่จะเป็นด้วยอันใดเหลือที่จะยืนยันหรือรับรองให้คนอื่นเห็นจริงด้วยได้ จึงไม่ได้เล่าให้ใครฟังในชั้นหลังๆนี้เพราะห่างจากเวลาที่ได้เห็นนั้นมาก เศร้าใจว่าการเป็นเช่นนี้จะได้เป็นอยู่เนืองๆแต่หากคนที่นั่นตกค่ำลงก็เข้านอนเสียไม่ได้สังเกต แปลกอยู่หน่อยหนึ่งแต่ที่เวลาเป็นมักจะเป็นเดือน 11 เดือน 12 เดือนยี่เวลาเดินบกมาที่นั้นหรือเสด็จ เรื่องปาฏิหาริย์พระปฐมเจดีย์นครปฐมก็มีดังนี้